สวัสดีค่ะ เอฟ ซี สวัสดีนะคะเพื่อนๆ มาทานข้าวมื้อเย็นด้วยกันนะคะทุกคนนะข้าวแต่ไม่ใช่ข้าว ที่เห็นนี่คือแป้งถั่วลันเตา เอามาทำเป็นก๋วยเตี๋ยวไทยใหญ่นะทุกคนเขาเรียกว่าข้าวแรมฟืนค่ะทุกคน ชิมเรียบร้อยแล้วอร่อยมาก น้ำพริกปรุงอร่อยพอดีไม่ต้องปรุงเติมเพิ่มนะคะ แล้วเสริมด้วยโปรตีนจากข้าวแรมฟืนทอด เต้าหู้ทอด ถั่วชุบแป้งทอดนะทุกคน เย็นนี้เป็นเมนูแป้งแป้งค่ะ แป้งถั่วลันเตา แป้งถั่วเหลืองนะคะทุกคน มื้อเย็นแสนอร่อยอาหารของพี่น้องไทยใหญ่อร่อย